คลิปนี้จะพาเพื่อนๆมาปลูกไผ่ตงลืมแล้งจากกิ่งตอนกันนะครับ
สวัสดีครับ สวนกัลยกรครับ คลิปนี้เราก็จะพาเพื่อนๆมาปลูกไผ่ตงลืมแล้งนะครับ จากกิ่งตอนนะครับ โดยกิ่งตอนนี้ก็คือ เราก็ตอนไว้จนเขาเกิดรากนี้ครับนี่นะมีรากนี้นะ รากนี้ถึงจะพร้อมปลูกนะครับ เดี๋ยวเราก็จะพาเพื่อนมาปลูกกันนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ
ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็ต้องมาทำความสะอาดและก็ดายหญ้ารอบๆหลุมปลูกก่อนนะครับผม หลังจากที่เราดายหญ้าเสร็จนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนการขุดหลุมนะครับ ซึ่งเราก็จะใช้จอบนะครับ เราจะขุดให้ลึกประมาณ 10 เซนแล้วก็กว้าง 50 คูณ 50 เซนนะครับ ส่วนดินที่เราขุดทำหลุมนะครับ เราต้องทำการโกยออกนะครับ แล้วก็เอาออกจากหลุมเลยนะครับ หลังจากที่เราเอาดินไปทิ้งแล้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนการพรวนดินนะครับ โดยในขั้นตอนนี้เราต้องใช้เสียมนะครับ เราก็จะสับลงไปให้ลึกที่สุดเท่าที่เราจะทำได้เลยนะครับเพื่อนๆ หลังจากที่ใช้เสียมขุดดินนะครับ ต่อมาก็เป็นขั้นตอนของการตีดินให้แตกครับ โดยขั้นตอนนี้เราจะใช้จอบนะครับเพื่อนๆ เราก็จะตีดินไปเรื่อยๆ จนละเอียดจนเราพอใจเลยนะครับ
มาดูขั้นตอนการปลูกนะครับเพื่อนๆ การปลูกนี่สำคัญนะครับ ขั้นตอนนี้นะครับ เราต้องทำการ เกาะแกะตุ้มนะครับเพื่อนๆ เราต้องแกะตุ้มออกก่อนนะครับ แล้วก็ ต้องพยายาม มีเพราะว่ามี เพื่อนบางคนนะครับ ที่เคย มีประสบการณ์นะเอาไปปลูกโดยที่ไม่แกะพลาสติกออกนะครับนะ เขาก็จะไม่เกิดนะครับ เราต้องแกะพลาสติกออกก่อนนะเพื่อนนะ ครับ ก็แกะออกอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็เวลาปลูกเดี๋ยวนะจะวางไว้ก่อนนะครับ ก็ไม่ต้องขุดลึกมากนะเพื่อนนะ ก็ประมาณสัก เอาให้ตุ้มจมลงไปในดินนะครับนะจมไปสักนิดนึงครับไม่ต้องจมเยอะก็ได้ แล้วก็เวลาปลูกสำคัญเลยนะครับ อันนี้คือสำคัญนะเพื่อนคือให้โน้ตไว้เลยนะ ก็คือเราต้องให้เอียง 45 องศานะครับ เอียงไปทางไหนก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเน้นได้ก็ไปทางทิศตะวันออกนะครับเพื่อนๆนี่ครับเวลาปลูกก็อย่างนี้เลยนะ เราไม่ต้องใช้ปุ๋ยอะไรรองเลยนะครับนะเพราะว่าปุ๋ยไม่ว่าจะเป็นยูเรียหรือว่าปุ๋ยคอกก็คือเขาจะร้อนนะครับ คือฤดูนี้ก็หน้าร้อนเนาะ ถ้าเราร้อนเจอร้อนเดี๋ยวเขาทำให้เขาไม่รอดนะครับ ครับปลูกเอียงอย่างนี้นะเพื่อนกดดินให้แน่นนะครับ ปุ๋ยนี่ยังไม่ต้องใส่นะครับ แต่เน้นว่าต้องกดดินให้แน่นนะเหตุผลที่เราต้องปลูกเฉียงนี้เพราะว่าอะไรรู้ป่ะ ว่าถ้าเราปลูกตรงเวลาหน่อขึ้นเขาจะโค้งขึ้นนะครับ โค้งขึ้นทำให้เขาอาจจะช้าแล้วก็ไม่สมบูรณ์ด้วยนะแต่ถ้าเราปลูกเอียงเงี้ย เวลาเขาเกิดคือเขาจะแทงตรงขึ้นมาครับจะทำให้หน่อขึ้นได้เร็วแล้วก็มีความสมบูรณ์นะครับเพื่อนๆมาถึงขั้นตอนสุดท้ายครับเพื่อนก็คือการคลุมฟางครับส่วน ตอนนี้นะครับหน้านี้นะฟางเราหมดนะครับ เราก็จะใช้ นี่แหละครับ ฟางไอ้หญ้าสดนี่ครับหญ้าสดนะมีทั่วไปเลยครับช่วงนี้เยอะนะฝนเริ่มมาแล้วนะครับเกิดมากบแทนนะครับ โดยการกบนี่ก็คือป้องกันความชื้นนะและไม่ให้ระเหยขึ้นจากดินนะครับ แล้วก็ให้จุลินทรีย์ดินเจริญเติบโตได้ดีนะครับ ก็หลังจากนี้เราก็ต้องให้น้ำนั้นเพื่อนนะเพราะเราไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรเลยนะครับสำคัญก็คืออย่าให้ขาดน้ำครับต้องให้น้ำทุกวันนะครับผมหลังจากนั้นเราก็เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่าเขาจะเจริญเติบโต ได้อย่างที่เราตั้งใจหรือเปล่านะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจบแค่นี้นะครับขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ